เจ็ดสาว 4EVE เปิดตัวธุรกิจแรกของทุกคน Hello 4EVE น้ำหวานชงดื่ม พร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Thaifex Anuga Asia ณ ศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีดร.สมชายรัตนภูมิพินโย ประธานกรรมการบริหารบริษัท R&B Food Supply จำกัดมหาชนหรือ RBF ซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังอุตสาหกรรมอาหารมานานกว่า 30 ปีกับค่าย XOXO Entertainment ของ Workpoint Entertainment เจ้าของรายการยอดนิยมมากมายที่มีความสนใจในตลาดสินค้าบริโภค และเจ็ดสาววง 4EVE และคุณชลากรปัญญาโฉม ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานดิจิทัลบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน ได้ร่วมเปิดตัวสินค้าในครั้งนี้อีกด้วย ซึ่งมีทั้งหมด 2 รสชาติด้วยกัน รสชาติแรกกลิ่นสละสีแดงและครีมโซดาสีเขียว มีจำหน่ายในแบบซองแบบพกพารายแรกของประเทศไทยและของโลก ขนาด 40 มิลลิลิตร ราคา 10 บาทตามร้านสะดวกซื้อ และร้านสินค้าชั้นนำทั่วไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวแต่ละคน
อ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพวกเรา4EVE นะคะหน้า4EVE
สวัสดีค่ะฝ้าย4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะอาอายนะคะ
สวัสดีค่ะไมค์4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะตออม Hello 4EVE ค่ะ
เฮ้ย
ใช่ใช่
อีกสองคน
อีกสองคนติดภารกิจค่ะ
อย่าง
Hello 4EVE
Hello 4EVE ค่ะ
Hello 4EVE ค่ะ
ก็วันนี้เราก็มางาน Hello 4EVE เป็นการเปิดตัวอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งวันนี้เรามาในโฉมใหม่ค่ะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
เป็นแบบซองค่ะ ก็มี2รสนะคะ ตอนนี้สีเขียวกับสีแดง ซึ่งก็จะมีขายที่เซเว่นแล้วเดือนสิงหานี้ค่ะ ก็ฝากไปซื้อกันเยอะๆนะคะ
อย่างสีแดงคือรสชาติยังไงอ่ะให้ตาเอามา present ลูก
อันนี้เป็นรสกลิ่นสละค่ะ อร่อยมาก คือชอบมากๆ ทานได้แบบหลากหลายเมนูเลย นมชมพูหรือว่าน้ำแข็งใสอย่างเงี้ยคือทำได้หลายเมนูเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ ค่ะอีกรสก็คือเป็นกลิ่นครีมโซดาค่ะรสเนี้ยพวกเราชอบมากแบบเป็นพิเศษรสสีนี้นะคะ ก็ เรียกว่าอะไรอ่ะก็มันเป็น น้ำหวานที่เอาไปใช้ได้แบบหลากหลายนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเปิดใจลองชิมกันนะคะ เป็นยังไงบ้าง
ความจริงแล้วไม่ใช่พรีเซนเตอร์เป็น partner มากกว่า
อ่า
อ่าใช่ใช่
ก็ดีใจค่ะที่ผู้ใหญ่ให้เรามีส่วนร่วมในเรื่องนี้ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นแบรนด์แรกของเรา4EVE ด้วยค่ะ ก็หวังว่ามันจะต่อยอดได้ยาวๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ลองไปชิมกันแล้วก็ติดใจนะคะหลักๆก็เป็นซองก็สามารถซื้อได้ที่เซเว่นเลยอะค่ะ
ใช่ ลงขายเดือนสิงหาคมค่ะ
อากาศร้อนๆยังไง
น้ำแข็งใสอ่ะอย่างแรกเลย
อ่า
อากาศประเทศไทยร้อนเนาะต้องกินยังไง
ใช่น้ำแข็งใส น้ำแข็งใสง่ายๆก็นมชมพูก็ได้ค่ะใส่นมใส่น้ำแข็งก็สบายเลย
เออ
ใช่ใช่ใช่
อ่าหรือว่าจะแบบ create หน่อยก็เป็นวุ้นอย่างเงี้ยค่ะ แบบทำเป็นเค้กวุ้นอย่างงี้ก็ได้นะคะก็น่าสนใจ
อ่าใช่ใช่
ซึ่งจะเอาทำได้ไหมถ้าต้องเป็นบุญ
ทำได้เพราะว่าง่ายมากเมนูจาก Hello 4EVE ก็คือทำง่ายทุกเมนูค่ะ
ค่ะ
แค่เทลงไป
เอออ่ะแล้วสองคนเมนูถ้าให้ต้องทำเมนูเอาไป mix
ปังเย็นไหม
ปังเย็นค่ะ
ปังเย็นนมชมพู
ใช่ใช่แล้วก็ปังเย็นแบบน้ำเขียวก็อร่อยใช่นมเขียว
นมเขียวนมเขียวมีนมเขียวด้วยใช่
นั่นแหละค่ะ
ค่ะทุกคนพวกเรา 4EVE นะคะ ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ Hello 4EVE ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะทุกคนคือพวกเราลองชิมแล้วจริง ๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันอร่อยมากอยากให้ทุกคนได้ลองชิมเหมือนที่พวกเราได้รับรู้รสชาตินะคะ
เย่
ฝากซื้อด้วยนะคะทุกคน
เย้ขอบคุณนะคะ